เอาเด้อ ยายหนูสิ ขูดให้เบิ่งเด้อนั่งไหมนั่งไหม โอ้ย ตายแล้วคือลูกยากแท้คนจอยเนาะพี่น้องเนาะ มายายหนูพาสิมาขูดมะพร้าว ขูดไปได้แล้วละ โอ้หนึ่งแล้ว นี่นี่กระต่ายกระต่ายกระต่าย กระต่ายกูตกกระต่ายเห็นบ่พี่น้องยายหนูตกกระต่าย <laughs> นี่พี่น้อง ข้าวต้มพัดข้าวต้มมัดอ่ะพี่น้อง <laughs> ใส่กะทิน้ำพี่น้อง ยายหนูตากตองไว้พุ่น ขูดมะพร้าวก่อนเดี๋ยวเพื่อได้อัน เดี๋ยวขูดมะพร้าวก่อนเด้อนี่เด้อบ่ต้องขึ้นนั่งอีกแล้วเดี๋ยวตกกระต่าย <laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยว นี่ เห็นบ่พี่น้อง นั่งขูดก็ได้ว่ะ <laughs> ประมาณนี้ เห็นบ่พี่จอยหลายหลายพี่น้อง ตกกระต่าย โอ้ยเอาท่านี่แหละพี่น้อง เอาไหมเอาไหมเอาท่านี่ละ จอยหลายหลายพี่น้อง ตกกระต่าย โอ้ยเอาท่านี่แหละพี่น้อง เอาไหมเอาไหมเอาท่านี่ละ เห็นบ่ นั่งขูดก็ได้ว่ะ เอา บักพร้าวตัวอยู่หน้านี่เลยมาขูดซิเกิน ขูดก่อนจังสิกลับบ้านนี่คืออยู่เทียงนาเด้อ นี่ เขาเรียกกระต่ายขูดบักพร้าวเด้อ ยายหนูสิ ขูดให้เบิ่งเด้อนั่งไหมนั่งไหม โอ้ย ตายแล้วคือลูกยากแท้คนจอยเนาะพี่น้องเนาะ อัน ตองยุบ ยายหนูยังสิกลับบ้าน เอาท่านี่แล้ว <laughs> ตั้งใจ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันตองยุบ ยายหนูยังสิกลับบ้าน เห็นบ่ นั่งขูดก็ได้ว่ะ โอ้ย ตกกระต่ายพี่น้องเห็นบ่ นี่ ยายหนูสิไป ตกกระต่าย ว่าสิใส่ไอ้เงาะ ว่าสิใส่อะเดี๋ยวขูดมะพร้าวก่อนเด้อนี่เด้อบ่ต้องขึ้นนั่งอีกแล้วเดี๋ยวตกกระต่าย นี่พี่น้อง เดี๋ยว ประมาณนี้ เห็นบ่พี่น้อง ประมาณนี้ เห็นบ่พี่น้อง อ้ายเห็นเอา น้องๆไปกินหญ้า ยายหนูเลยขูดเอาเอง <laughs> ตกกระต่ายซ้ำพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย โอ้ย กินหลายนาทีไปพี่น้อง ขอบคุณเด้อขอบคุณผู้รับชม เบิ่งให้จบ บ่ผ่านโฆษณา ขอบคุณผู้สนับสนุน พวกเฮาโดยตลอดมาเด้อจ้า ขอบคุณผู้กำลังตกกระต่าย <laughs> ว่าสิใส่ไอ้เงาะ ว่าสิใส่อ้าย อ้ายเห็นเอา น้องๆไปกินหญ้า ยายหนูเลยขูดเอาเอง <laughs> ตกกระต่ายซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 ตกกระต่ายพี่น้องเห็นบ่ นี่ ยายหนูสิไป ข้าวต้มผัดข้าวต้มมัดอ่ะพี่น้อง <laughs> ใส่กะทิน้ำพี่น้อง ยายหนูตากตองไว้พุ่น ขูดมะพร้าวก่อนเดี๋ยวเพื่อได้อันเอา มะพร้าวตัวอยู่หน้านี่เลยมาขูดซึกเกิน ขูดก่อนจังสิกลับบ้านนี่คืออยู่เถียงนาเด้อ นี่ เขาเรียกกระต่ายขูดมะพร้าว มาพี่น้อง ขวดสิเบิ่งยายหนูขูดแล้วเนาะ มันก็สิเอา มะพร้าวตัวอยู่หน้านี่เลยมาขูดซึกเกิน ขูดก่อนจังสิกลับบ้านนี่คืออยู่เถียงนาเด้อ นี่ เขาเรียกกระต่ายขูดมะพร้าวกดติดตาม เพื่อนกันโดยมาตลอดนะคะ ไปไหนๆก็ไปด้วยกันขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายขอบ โอ้ย <coughs> ตกกระต่ายพี่น้องเห็นบ่ นี่ ยายหนูสิไป เอาท่านี่แล้ว <laughs> ตั้งใจ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง นั่งขูดก็ได้วะ <laughs> มายายหนูพาสิมาขูดพร้าว ขูดไปได้แล้วละ โอ้หนึ่งแล้ว ไอ้ ไอ้เห็นเอา น้องๆไปกินหญ้า ยายหนูเลยขูดเอาเอง <laughs> ตกกระต่ายซ้ำพี่น้องเอ้ย มายายหนูพาสิมาขูดพร้าว ขูดไปได้แล้วละ โอ้หนึ่งแล้ว ข้าวต้มพัดข้าวต้มมัดอ่ะพี่น้อง <laughs> ใส่กะทิน้ำพี่น้อง ยายหนูตากตองไว้พุ่น ขูดมะพร้าวก่อนเดี๋ยวเพื่อได้อัน นี่ เห็นบ่ นั่งขูดก็ได้วะ <laughs> เห็นบ่ นั่งขูดก็ได้วะ ขอบคุณค่ะ กินหลายนาทีไปพี่น้อง ขอบคุณเด้อขอบคุณผู้รับชม เบิ่งให้จบ บ่ผ่านโฆษณา เนาะ <laughs> ขูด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 พี่น้อง กินหลายนาทีไปพี่น้อง ขอบคุณเด้อขอบคุณผู้รับชม เบิ่งให้จบ บ่ผ่านโฆษณา เดี๋ยวขูดมะพร้าวก่อนเด้อนี่เด้อบ่ต้องขึ้นนั่งอีกแล้วเดี๋ยวตกกระต่าย <laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยว อัน ตองยุบ ยายหนูยังสิกลับบ้าน อัน ตองยุบ ยายหนูยังสิกลับบ้านกดติดตาม เป็นเพื่อนกันโดยมาตลอดนะคะ ไปไหนๆก็ไปด้วยกันขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายขอบจอยหลายหลายพี่น้อง ตกกระต่าย โอ้ยเอาท่านี่แหละพี่น้อง <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาท่านี่ละ เอา บักพร้าวตัวอยู่หน้านี่เลยมาขูดซึกเกิน ขูดก่อนจังสิกลับบ้านนี่คืออยู่เทียงหน้าเด้อ นี่ เขาเรียกกระต่ายขูดมะพร้าวเดี๋ยวขูดมะพร้าวก่อนเด้อนี่เด้อบ่ต้องขึ้นนั่งอีกแล้วเดี๋ยวตกกระต่าย นี่พี่น้อง เดี๋ยวนี่นี่กระต่ายกระต่ายกระต่าย กระต่ายกูตกกระต่ายเห็นบ่พี่น้องยายหนูตกกระต่าย นี่พี่น้อง มายายหนูพาสิมาขูดมะพร้าว ขูดไปได้แล้วละ โอ้หนึ่งแล้ว บอกพี่น้อง ขวดสิเบิ่งยายหนูขูดแล้วเนาะ มันก็สิมายายหนูพาสิมาขูดมะพร้าว ขูดไปได้แล้วละ โอ้หนึ่งแล้ว ข้าวต้มพัดข้าวต้มมัดอ่ะพี่น้อง <laughs> ใส่กะทิน้ำพี่น้อง ยายหนูตากตองไว้พุ่น ขูดมะพร้าวก่อนเดี๋ยวเพื่อได้อัน นี่ เห็นบ่ นั่งขูดก็ได้วะ <laughs> ไอ้ ไอ้เห็นเอา น้องๆไปกินหญ้า ยายหนูเลยขูดเอาเอง <laughs> ตกกระต่ายซ้ำพี่น้องเอ้ย กดติดตาม เพื่อนกันโดยมาตลอดนะคะ ไปไหนๆก็ไปด้วยกันขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายขอบเดี๋ยวขูดมะพร้าวก่อนเด้อนี่เด้อบ่ต้องขึ้นนั่งอีกแล้วเดี๋ยวตกกระต่าย <laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยวไอ้ ไอ้เห็นเอา น้องๆไปกินหญ้า ยายหนูเลยขูดเอาเอง <laughs> ตกกระต่ายซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่นี่กระต่ายกระต่ายกระต่าย กระต่ายกูตกกระต่ายเห็นบ่พี่น้องยายหนูตกกระต่าย <laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยวขูดมะพร้าวก่อนเด้อนี่เด้อบ่ต้องขึ้นนั่งอีกแล้วเดี๋ยวตกกระต่าย <laughs> นี่พี่น้อง เดี๋ยวตกกระต่าย <laughs> ว่าสิใส่ไอ้เงาะ ว่าสิใส่อ้าย